ถ้าเป็นแปลงใหญ่ตอนนี้ภาคใต้ที่ที่แรก แต่ว่าเจ้าของ
แม่บัว บัวจากคนดูเด้อ
ที่นี่ปลาชั้นสูงเยอะมากปลาปลาช่อนปลาหมอเยอะมากมันอยู่มีมีครับในบอก ใช่ในคลองเพราะที่นี่เขาไม่ทาน เอาลูกน้องมาจากอีสานที่นี่ปลาชั้นสูงเยอะมากปลาปลาช่อนปลาหมอเยอะมากมันอยู่มีมีครับในบอก
ถ้าเป็นแปลงใหญ่ตอนนี้ภาคใต้ที่ที่แรก แต่ว่าเจ้าของ
ใช่ในคลองเพราะที่นี่เขาไม่ทาน เอาลูกน้องมาจากอีสาน
กิโลละพันเหรอท่านเกษตรนี่ ถ้าถ้ารับซื้อคืนนะเห็นว่า ก็เยอะอยู่ก็โอเค
นี่ปลานิลเต็มเลย
แต่ว่าอย่างควรมันจี้เลย ใช่บอกว่ามันจะ ตัวมันเลยมันไหวยกว่ามาโตกันเลย เข้าใจว่าบ้านโตมาพูดดีเลยไม่ได้คิดว่าข้าวมาตั้ง
อนุคนละคนละเพลงคนละเจ้า นี่ชิมต้องได้ป่ะนะ
น้องนี่มาได้หรอก มาเร็วกัน ไม่ด่าคุณยายเดียว ชวนแล้วนะไม่มา ไปยืนอยู่วันนู้นแล้วใส่ทู่แล้วก็ไม่มี ปิดบ้านเดี๋ยวปิดบ้านเนอะ
เดี๋ยวทีเดียวทีเดียวใจเย็น
ว่า
ในสามสิบวันอยู่นี่กี่วัน
ระบบน้ำแล้วน้ำหยดใช่ไหมน้ำหยดใช่ไหม แต่เมื่อก่อน ใช่ครับปกติเราจะผสม ต้นหนึ่งประมาณสามลูกแล้วพอลูกเข้าไข่เสร็จเราก็จะเลือกออกลูกเอง
นี่กี่วันนะ
เป็นเทคนิคในการทำให้มันไม่แตก เพราะว่าฝนมันตกเยอะผสมสารเยอะดินมันชื้นเราก็จะบำรุงรากไปประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ประมาณ ต้นเออต้นทุนสิบห้าบาท แต่ว่าขายได้ลูกหนึ่งลูกหนึ่งก็ กลมๆก็ร้อยห้าสิบ มีมีช่วยช่วยช่วยรังไว้มี
เชือกพยุง ซึ่งไอ้ไอ้วิธีพวกเนี้ยญี่ปุ่นเป็นคนคิดให้เราญี่ปุ่นเขาศึกษามานาน ญี่ปุ่นเขาทำมาเป็นร้อยปีเขาไม่เคยไปปลูกในวัสดุเลยเขาดินตลอด บางฟาร์มที่ฮอกไกโดที่เขาขายลูกละห้าแสน
ลูกใหญ่มากเหมือนแตงโมเลยค่ะ
เขาแตงโมเลย
เออใหญ่กว่าแตงโมอีก
ในเฟซแอนจะขึ้นไว้อยู่
ลูกละร้อยห้าสิบครับ
เออ
โลละร้อยห้าสิบถ้าได้หกโลนี่ก็นู่น อันนี้คือกุศโลบายแรกที่เราทำ เราทำความ บ้าน จริงๆเราจะมีให้ลูกค้านะไปตัดเองไปเลือกตัดเองในแปลงด้วยเลย อันนี้จะกรอบเลยครับแต่มีกรอบกว่านี้อีก ขอแซนดีแช่เย็นอีกลูกหนึ่งของพี่ตอนนี้ไปชิม
วิ่งวิ่งวิ่ง
ตอนนี้เราจะมีแสนดีมีดราก้อนบอลมีสโนว์กรีนมีไข่มังกร มีมะลิ มีแสนหวานครับ แล้วก็มีเดี๋ยวผมกินให้ดูก่อนเลย
อันไหนเธอ เธอเธอไม่กินนี่เถี่ย
อ่า
กินแล้วค่ะวันก่อน
เอาเหรอ
ก็เลยบอกพี่เขาไปแล้วว่าไม่ชอบชอบชอบ
เออไม่ลองถามดูเห็นว่าท่านเกษตรบอกว่าเสร็จแล้วก็ไปเขาเมื่อวานเมื่อวานชื่อนะ
ขายให้คนมันกรอบลูกละร้อยก็เขาก็จะตอนนี้เขาจะรอแตกอย่างนี้ จะแช่งว่าแตกเถอะแตกเถอะเลย ทางนู้นได้ชิมแสนดียัง ชิมแต่ดราก้อนบอลเหรอพี่นึก
เอาเซนนี้ไปแล้วครับเมื่อกี้
ครับ อันนี้ชื่อดราก้อนบอลครับ กินเนื้อกรอบแล้วทุกคนก็จะเปลี่ยนมาเป็นเนื้อกรอบหมดเลย
หวานจริงหวานจริง เมื่อวานกินที่บ้านสิบสี่องศา วันนี้น่าจะ
ถ้าบ่มมันจะขึ้นประมาณ ครับ
ให้ถ่ายรูป
เชิญครับ
หวานจริงหวานจริง นี่เขาตัด ตัดตัดไว้สองสาม
โลห้าโล
นี่โลครึ่ง โลโล ประมาณนี้ อ๋อกำลังดีนี่นี่โตสุดเลยไหม ไม่ครับ
อ่าคือจริงๆแล้วเป็นคนจังหวัดมหาสารคามนะครับ แล้วก็มาซื้อที่ที่บนเกาะสุกร แล้วก็มีความชอบเกาะสุกรที่เป็นเกาะที่มีการทำการเกษตร มีการทำนานะครับ แล้วเราเองทำธุรกิจเรื่องเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์อยู่แล้วนะครับ พอผมเห็นข้าวสีชมพูเนี่ย เขาขายที่พิษณุโลกนะครับ คนที่คิดค้นได้เป็นน้องที่อยู่ที่พิษณุโลก ผมก็ติดต่อไปซื้อเมล็ดพันธุ์ ตอนนั้น ซื้อมากิโลละเจ็ดหมื่นนะครับ แล้วเราก็เอามาปลูกเห็นเห็นมันมันปนเยอะก็เลยเอาไปคัดพันธุ์ในโรงเรือนอยู่สองปี พอได้พันธุ์ปุ๊บนึกถึงเกาะสุกรก่อนเลย เพราะว่าที่นี่ทำนา แต่ว่าเป็นนาที่ทำแล้วใช้ใช้ทานอย่างเดียว แล้วก็อาชีพการเกษตรที่ที่บนเกาะสุกรเนี่ย ก็หลังจากนาก็จะมีแตงโมอย่างเดียว อย่างอื่นก็จะเป็นตัดยางกรีดยางอย่างนี้นะครับ มันผลตอบแทนมันน้อยนะครับ เราก็เลยคิดว่าข้าวชมพูเนี่ยถ้าเรามาปลูกแล้วมันได้ผล เราก็จะส่งเสริมชาวบ้านในการปลูกหนึ่งแหละมันเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ นะครับ ถ้าถ้าบนเกาะปลูกข้าวชมพูทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นที่ที่แรกในโลกเลยก็ว่าได้เนาะแล้วเราก็เมล็ดพันธุ์ยังมีมูลค่าสูงอยู่นะครับ ปัจจุบันก็ขายกันอยู่เม็ดละบาท ก็ตกกิโลหนึ่งประมาณ สี่หมื่นสี่พัน บาทนะหนึ่งกิโลมันมี สี่หมื่น กว่าเมล็ดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราส่งเสริมและรับซื้อเกษตรกรได้ แล้วเราสามารถขายให้เกษตรกรที่สนใจ ซึ่งตอนนี้เกษตรกรสนใจมาก รวมถึงลูกค้าในต่างประเทศเช่นมาเลเซีย นะครับ เวียดนามเนี้ยก็สนใจนะครับ แต่ว่าเรายังไม่มีเมล็ดพันธุ์ขาย ที่สำคัญคือเรายังไม่ทราบเลยว่าข้าวชมพูเนี่ยรสชาติเป็นยังไง เพราะมันแพงอยู่เราเลยยังไม่ได้ยังไม่ได้เอามารับประทานนะครับ ปีนี้ที่เกาะสุกรนะครับ ประมาณเดือนธันวาเราก็จะเก็บเกี่ยวนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะสีสีแล้วเอามารับประทานดูนะครับ ก็คิดว่าข้าวที่มีมีเม็ดสีแบบนี้น่าจะให้คุณค่าทางโภชนาการมากอยู่แล้ว ซึ่งอาจจะเราอาจจะส่งไปวิเคราะห์ในแลบต่อไปนะครับ
ตอนนี้ลงปลูกจำนวนเท่าไหร่คะ
พื้นที่หน้าบ้านตรงนี้ประมาณหนึ่งงานนะครับ แล้วก็พื้นที่ ข้างหน้านั้นประมาณไร่ครึ่งครับ ก็ประมาณสักไร่กว่าๆเกือบสองไร่ครับ
ที่ตัวเมล็ดพันธุ์ข้าวถ้าเกิดได้ผลผลิตแล้วนะคะจะมีการแจกจ่ายให้กับเกษตรกรในพื้นที่ด้วยไหมคะ
ตอนนี้เมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับ ถ้าถ้าได้มาเนี่ย เราเราคิดเรื่องของการ ประชุมกับผู้นำชุมชนก่อนว่าถ้าเกษตรกรยินดีที่จะปลูกให้เนี่ยเราก็จะส่งเสริม หมายถึงว่าเราก็จะให้ให้เม็ดพันธุ์ไปแต่ว่าขายคืนกลับมาให้เรานะครับ เพราะว่าเราเราทำธุรกิจเม็ดพันธุ์ก็ก็มีคนสนใจเมล็ดพันธุ์เยอะนะครับ
คิดจะรับซื้อคืนกิโลเท่าไหร่คะ
ยังนึกไม่ออกครับ เพราะตอนนี้ราคาขายก็ยังยังตั้งไม่ได้เลยนะครับ แต่คิดว่ามากกว่ามากกว่ากิโลละหนึ่งพันนะครับ
ตอนนี้ที่ปลูกอยู่มีสายพันธุ์อะไรจำนวนกี่ต้นเราก็ได้ผลผลิตยังไงบ้างคะ
เมลอนตอนนี้เราปลูกอยู่สิบสายพันธุ์เรามีอยู่สิบโรงเรือนโรงเรือนละหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ก็เป็นการทดสอบสายพันธุ์ด้วยว่าสายพันธุ์ไหนเหมาะสมนะครับ แล้วก็เราปลูกอยู่ทุกสิบวันนะครับ ทุกสิบวัน
ตอนนี้เก็บเกี่ยวไปได้ปริมาณเท่าไหร่คะ
ตอนนี้เราเก็บเกี่ยวไปสองรุ่นนะครับ มีพันธุ์แรกเนี่ยเป็นชื่อพันธุ์แสนดีนะครับ ได้ผลผลิตอยู่ประมาณสามร้อยกิโลกรัมต่อต้นต่อโรงเรือนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่เก็บเกี่ยววันนี้ก็จะเป็นตัวดราก้อนบอลนะครับ อันนี้ยังไม่ทราบผลผลิต แต่คิดว่าน่าจะได้ไล่เลี่ยกันนะครับ ประมาณสามร้อยกิโลต่อโรงเรือนนะครับ
ราคาขายคะ
ขายกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
ขายหมดไหมคะ
ขายหมดครับ